นะครับ
ส่วนเรื่องแรกค่ะที่ฉันเกริ่นไปอยากจะชวนกันไปช่วยเหลือพร้อมๆกันมีผู้ปกครองในจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่ภาคใต้เขาร้องเรียนเข้ามาค่ะเขาบอกว่าเขาถูกครูเทควันโดคนหนึ่งมาชักชวนอยากจะให้ลูกนะไปเรียนเทควันโดกับเขาแล้วเขาเนี่ยสามารถนำรายชื่อของลูกเขาเนี่ย ไปอยู่ในทีมชาติไทยได้ปรากฏว่าผู้ปกครองเขาหลงเชื่อนะคะเขาหวังว่าอยากจะให้ลูกนั้นมีอนาคตที่ดีความจริงแล้วที่บ้านเนี่ยไม่ค่อยจะมีเงินจึงไปกู้ยืมเงินมาเพื่อที่จะส่งลูกไปเรียนสุดท้ายถูกหลอกเงินไปสูญไปกว่า 80,000 บาทติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
เขาขับแล้วเขาจะเอาข้าวต่อเช้า
นี่เป็นเอกสารที่ครูสอนพิเศษเทควันโดผู้ก่อเหตุส่งมาให้นางการมณีชำนาญกิจผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้ปกครองที่ต้องการนำลูกเข้าไปเรียนเทควันโดเพื่อฝึกสมาธิ หลังจากส่งข้อความพูดคุยกันกับครูผู้สอนจนไว้ใจจะมีการนัดพบเพื่อคุยรายละเอียดที่บ้านพักในตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมกรอกใบสมัครโดยครูผู้สอนอ้างว่าจะให้เข้าร่วมโครงการเป็นนักกีฬาของสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยแต่มีเงื่อนไขจะต้องจ่ายค่าดำเนินการเป็นเงิน
มี 5,000ล่าสุด
25,000 บาทก่อน
จะพาคนอื่นมาดำเนินคดีเราอีก
ถึงแม้ครอบครัวของผู้เสียหายจะประสบปัญหาด้านการเงินแต่ต้องการให้ลูกไปฝึกและมีอนาคตเธอจึงขอยืมเงินเพื่อมาจ่ายเป็นค่าสมัครและขยันทำงานให้มากขึ้นด้วยการขายอาหารในตลาดนัดและรับจ้างกรีดยางพารา
โดยใช้พี่สาวมาค้ำประกันให้ก็มีพี่สาวแม่แล้วก็หนู3 คน
ครับ
ทีนี้เอกสารมันเป็นทางราชการแล้วแกบอกว่าเรียนทุนตั้งแต่ ประถมถึงปริญญาตรีเราก็ ความหวังคือเราลำบากค่ะอยากให้ลูกมีทุนการศึกษามันจะช่วยแบ่งเบาภาระเราแล้วก็ลูกจะได้มีที่เรียนด้วย
ครับ ครับ
ในเรื่องของการกีฬาก็ได้แบบ
ครับ
เด็กก็ได้มีกิจกรรมตรงนั้นนะคะ
ครับ
หนูก็เลยเชื่อแกไปแล้วก็เซ็นแล้วก็วันนั้นเก็บไป วันแรกวันที่18 เมษายนเก็บไปครั้งแรกที่บ้านเป็นเงินสด 5,000 ค่ะ
เขาขับแล้วเขาจะเอาข้าวต่อเช้า
ครูฝึกสอนยังอ้างว่าหากสมัครเข้าโครงการแล้วจะมีทุนการศึกษาให้แต่ต้องจ่ายเงินเพื่อเป็นค่าชุดเครื่องแบบในการฝึกซ้อมก่อนรวมเป็นเงินที่จ่ายทั้งหมดกว่า 80,000 บาท หลังจากนั้นครูผู้ฝึกให้ลูกของเธอเดินทางไปที่สนามกีฬาอยู่บ่อยครั้งอ้างจะให้ซ้อมเทควันโด
ขึ้นได้ ถึงกับไม่ได้ไปเรียนได้ไม่ได้เรียนได้เลยครับ
เพื่อเข้าแข่งขันระดับทีมชาติ แต่เมื่อผู้เสียหายซักถามลูกอย่างละเอียดกลับรู้ภายหลังว่าลูกไม่เคยได้ลงสนามซ้อมจริงและไม่มีรายชื่อในการ
มี 5,000 ล่าสุด ที่เราเซ็นกัน3 คนแม่ลูก
อมรินทร์มาเล่มอะไร
แข่งขัน
อมรินทร์มาเล่มอะไร
เขาลง
เขา
ภายหลังสืบทราบมีผู้ปกครองในพื้นที่ภาคใต้ถูกครูผู้สอนเทควันโดรายนี้หลอกโอนเงินเป็นค่าเข้าโครงการเช่นเดียวกันล่าสุดได้แจ้งความเอาไว้ที่สภ.ทุ่งใหญ่แล้ว
ขับแล้วเขาจะเอาข้าวต่อเช้า
ล่าสุดนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยยืนยันไม่มีนโยบายฝากเข้าสมาคมหากไม่มีการสอบคัดเลือกก่อน
ขึ้นได้ ถึงกับไม่ได้ไปเรียนได้ไม่ได้เรียนได้เลยครับ
และจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดกับบุคคลที่นำชื่อสมาคมไปแอบอ้างผลประโยชน์ธิดารัตน์ อนันตรกิติ
มี5,000 ล่าสุด
ไทย PBS รายงาน ใครเป็นผู้เสียหายที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ดูสกู๊ปนี้อยู่ดูเรื่องราวนี้อยู่ยังไม่ได้ไปแจ้งความไปแจ้งความเลยนะคะย้ำนิดนึงค่ะชื่อของครูที่สอนเทควันโดคนนี้ชื่อตัวย่อว่าทอทหารค่ะคุณรู้ว่าคุณถูกหลอกไปแจ้งความส่วนคุณครูเทควันโดดิฉันเองติดต่อไปแล้วคุณรับสายนะคะแต่ว่าตัดสายทิ้งถ้าหากต้องการจะชี้แจงในรายการทำได้เลยค่ะ 027902111 ในเวลานี้ค่ะ
ด้วยหัวใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะฮะโดยเฉพาะคุณแม่เองนะครับคือว่าครอบครัวเนี่ยฐานะก็ไม่ดีอยู่แล้วแต่มีความหวังอยากจะสานฝันให้กับลูกชายว่าสักวันหนึ่งนะฮะได้ไปแข่งขันกีฬาระดับเยาวชนเผื่ออนาคตจะได้เป็นทีมชาติแต่ว่าในขณะเดียวกันนะฮะครูที่เขาไปเจอมานี่เสียกลับกลายว่าชักชวนไป ลวงไปไม่พอฮะแต่พอมีการตรวจสอบไปพบว่ามีการปลอมแปลงเอกสารเรื่องนี้ฮะ ตกลงแล้วตำรวจยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาหรือเปล่านะฮะเราจะต้องมีการตามกันต่อว่าเรื่องนี้อนาคตจะเป็นอย่างไรและใครอยากจะให้ลูกๆฮะเป็นเยาวชนนะฮะไปแข่งขันเทควันโดระดับทีมชาติเนี่ยเส้นทางเป็นอย่างไรฮะวันนี้เราจะมาขยายความกันนะฮะวันนี้ได้รับเชิญจากผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรนะครับซึ่งเป็นนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยครับ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านถัดไปครับคนที่จะมาช่วยฮะตอบคำถามเรื่องของข้อกฎหมายครับอาจารย์ทัศนัยชัยแขวงครับอุปนายกฝ่ายต่างประเทศสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ขอคุยกับท่านนายกก่อนละกันนะฮะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยทางด้านผู้ก่อเหตุยังลอยนวลอยู่
ครับ
นะคุณธีรรัตน์จะมีการโทรศัพท์ไปคุยกับทางตำรวจ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้รับแจ้งว่าตำรวจยังไม่มีหมายเรียกออกมาเลยทั้งๆที่มีพฤติการก่อนหน้านี้คล้ายๆกันมาแล้วฮะอย่างนี้คือทางสมาคมเนี่ยจะมีการจัดการดำเนินการกับผู้ก่อเหตุยังไงเพราะเขาเอาชื่อไปแอบอ้างด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ ครับ คือจริงๆแล้ว ผมได้นัดผู้เสียหายขึ้นมาที่กรุงเทพแล้วนะครั้บ
โอ
ก็จะเดินทางมาวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้เช้า แต่มีนัดกับผมในพรุ่งนี้บ่ายนะ
ครับ
ค่ะ
ครับซึ่งก็เห็นใจผู้เสียหายอย่างมาก เพราะว่าไม่มีเงินที่จะเดินทางมานะฮะ
ค่ะ
ผมก็เลยบอกให้ทางสมาคมเราดูแลเรื่องบัตเจ็ตการเดินทางให้นะครับ เพื่อจะได้เดินทางมาได้
ค่ะ
แล้วก็มาให้ข้อมูลนะเพื่อได้เอาหลักฐานมาแชร์กันว่าเขามีอะไรเรามีอะไรนะฮะเพื่อที่จะได้
ครับ
รวมกันแล้วก็เป็นอะไรฮะ เป็นหลักฐานที่แข็งในการ
อืม
ดำเนินคดี
ค่ะ
ครับ
นะครับ ก็จะเดินทางขึ้นมาพรุ่งนี้นะก็จะได้มีโอกาสที่จะได้คุยกันนะ
ค่ะ
ครับครับ
คือครูผู้ฝึกสอนเนี่ยเขาไปอ้างกับผู้ปกครองผู้เสียหายเขาอ้างว่าสมาคมมีโครงการมีนโยบายเปิดพื้นที่ให้กับเด็กๆที่อยู่ภาคใต้ได้
ครับ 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 ครับครับ
เข้าแข่งขันระดับทีมชาติไทยเรามีนโยบายแบบนี้จริงๆไหมคะ
ครับครับ ครับ ครับตอนนี้ตอบสั้นๆเลยว่าไม่มี
ค่ะ
นะฮะในการที่จะเข้ามาในทีมชาติได้เนี่ยสิ่งที่จะต้องทำก็คือจะต้องไปแข่งขันในรายการของสมาคม
อืม
แล้วก็อีกรายการหนึ่งก็คือของรัฐและรายการของสมาคมก็คือชิงแชมป์ประเทศไทยที่ทางสมาคมจัดนะครับ
ครับ
แล้วก็ อีกรายการหนึ่งก็คือกีฬาเยาวชนแห่งชาติ แล้วก็กีฬาแห่งชาติ ก็จะต้องไปแข่งในรายการนี้ และทางสมาคมก็จะเอานักกีฬาที่ชนะเหรียญเงินกับเหรียญทอง ในแต่ละรุ่นมาเก็บตัว
โอ
ค่ะ
นะฮะซึ่งก็รุ่นหนึ่งก็เก็บ2คนถึง4คนนะฮะ 2ถึง3คนประมาณนั้นก็คือเหรียญคือสมมุติว่า
้ ครับ
รายการหนึ่งมีเด็กชายกกับเด็กชายขอได้เข้ามาเหรียญเงินเหรียญทองอีกรายการหนึ่งอาจจะมีเด็กชาย A เด็กชาย B เข้ามาอย่างเนี้ยนะก็จะเอาเข้ามาแล้วก็ในทั้งอันนี้พูดถึงทั้งในระดับประชาชนแล้วก็เยาวชนแล้วก็ยุวชน
อืม
พอมาเก็บตัวแล้วเราก็จะคัดอีกทีว่าใครจะได้ติดทีมชาติแล้วที่เหลือเราก็ส่งกลับบ้านไป
ครับ
โอ้คัดหลาย
ครับ
นะฮะ
ขั้นตอนเหลือเกิน
คัดหลายขั้นตอนฮะแล้วก็ไม่มีเส้น
ค่ะ
อืม
ไม่มีฝากอะไรทั้งสิ้นคือฝีมือล้วนๆว่างั้นเถอะ
ครับ ตามคำกล่าวอ้างนะฮะที่ทางด้านผู้ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่าจะต้องมีการเก็บค่าชุดทีมชาติ
ครับผม
25,000 บาท แล้วจะติดทีมชาตินี้ ไม่เป็นความจริง
ก็ไม่มีอีกฮะก็คือนักกีฬาทุกคนการที่เขาจะไปแข่งในแต่ละรายการได้เนี่ยเขาก็มีชุดของเขาอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ใส่ชุดของเขามาแข่งแล้วก็มาอยู่กับเราเมื่อ มาอยู่กับเราก็ยังไม่ได้ติดทีมชาตินะฮะมาเก็บตัวกับเราแล้วเราก็จะคัดอีกทีเมื่อเราได้ทีมชาติแล้วแล้วก็ชุดต่างๆแน่นอนถ้าต้องการเราก็มีจัดการให้นะเพราะ
ครับ
อืม
แล้วก็ง่ายๆอย่างนั้นเองนะแต่นักกีฬาส่วนใหญ่เขาก็มีชุดของเขาอยู่แล้ว
ครับ อยากจะให้
ค่ะ
นะครับ
คุณพ่อแม่รู้เท่าทันเหมือนกันฮะว่าถ้าเกิดว่าไปติดทีมชาติจริงๆเนี่ยต้องเสียเงินค่าชุดขนาดนี้ไหมฮะ
ไม่มีเป็นหมื่นๆอย่างนี้ <laughs>
ไม่ถึงหมื่นจริงๆราคาชุดประมาณเท่าไหร่ฮะท่านฮะ
ไม่ ฮะ ผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรให้ใครนานแล้วแต่ก็เป็นหลักพันนะฮะ
โอ
ค่ะ
้
แล้วชุดก็เป็นเรื่องเล็กอะฮะ
แบบเป็นครบเครื่องแบบหลักพัน
อืม
ก็ไม่มีอะไรก็ชุดขาวแล้วก็มีเข็มขัดดำนั่นแหละฮะก็มี
คราว ค่ะ
ครับ
อยู่เท่านั้นนะฮะ
คราวนี้มีประเด็นอยู่นิดหนึ่งคือผู้ปกครองเขาอ้างว่าเขาเนี่ยไปเห็นเอกสารของสมาคมเขาอ้างว่าแบบนั้นนะคะเขาเนี่ยลงรายชื่อไปแล้วว่าเขาเนี่ยอยากจะให้ลูกเข้าอยู่ในทีมชาติไทยปรากฏว่าพอรู้ว่าจะต้องจ่ายเงินที่บ้านไม่มีเงินนะคะเขาเลยบอกว่าไม่ขอสมัครแล้วได้ไหมปรากฏว่าทางครูผู้ฝึกสอนบอกว่าไม่ได้เพราะผิดกฎหมายของสมาคมมีไหมคะกฎหมายข้อนี้
อ่า ครับ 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 ก็ไม่มีอีกครับสั้นๆเลยฮะไม่มีฮะ
ครับ
ไม่มีใดๆทั้งสิ้น
ครับครับไม่มีครับ
แต่ก่อนอื่นที่จะไปคุยกับคุณกามณีซึ่งว่าเป็นคุณแม่ของน้องเยาวชนคนนี้ฮะถามท่านนายกฮะ
ค่ะ
ครับ
มีความเป็นไปได้ไหมครับที่จะช่วยสานฝันให้น้องคนนี้ฮะมีโอกาสอย่างน้อยๆเนี่ยได้ฝึกเทควันโดจริงๆ
ครับ
หรือว่ามีโอกาสได้เป็นนักกีฬาไปทำการแข่งขันเนี่ยพอที่จะผลักดันเขาได้ไหมฮะ
ครับ คือตรงนี้ต้องเข้าตามกระบวนการครับไม่ได้มีช่องทางพิเศษอะไรนะครับถ้านักกีฬา
อืมอืม อืม
เขามีความรู้ความสามารถจริงนะครับเก่งจริงเขาก็จะค่อยๆเข้ามาในสายของเขาเองแล้วก็ไปแข่งแล้วก็ได้เหรียญแล้วก็เราก็จะเอาเข้ามาฝึกต่อให้
อืม ครับพอแนะนำได้ไหมฮะอย่างในพื้นที่นครศรีธรรมราชนี้ว่าโค้ชคนไหนควรที่จะเดินไปหาเขาอยากจะฝึกอยากจะเรียนด้วยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ผมจะต้องไปขอดูรายชื่อสโมสรที่อยู่ในโซนนั้นอีกทีนะครับเพราะว่าบางทีมีแต่ว่าใกล้ไกลกับบ้านของนักกีฬาอย่างไงอันนี้ผมเองไม่ทราบนะครับ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
แต่แน่นอนทุกภาคทุกจังหวัดและเรามี สโมสรเทควันโดที่ขึ้นอยู่กับเรานะครับที่เราจะแนะนำได้แต่ตรงนี้ไม่ทราบว่าบ้านอยู่แถวไหนนะครับรู้ว่าอยู่ทางใต้แต่ว่า
อ๋อ
ใกล้ไกลกับสโมสรต่างๆที่อยู่ในเครือข่ายของเรามากน้อยแค่ไหน
ครับ คือว่าขอเจอคุณแม่ก่อน
ครับครับ
ค่ะ
ฮะ
ครับครับคิดว่าคงจะได้คุยกันพรุ่งนี้แหละครับ
ครับ
ทีมงานต่อสายไปยังคุณแม่แล้วนะซึ่งเป็นผู้สายคุณการมณีอยู่ในสายกับเราเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชสวัสดีค่ะคุณการมณีคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณการมณีวันนี้ท่านนายกสมาคมมานั่งอยู่ในรายการด้วยนะคะแล้วก็ถ้าหากคุณการมณีพูดมาเนี่ยก็ท่านนายกจะสามารถตอบคำถามได้ด้วยคืออย่างนี้คดีความในพื้นที่เป็นยังไงแล้วบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้หนูแจ้งความดำเนินคดีไว้แล้วค่ะ เมื่อวันที่20ค่ะ
20ที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็มีการ ค่ะ แล้วก็มีการสอบปากคำแล้วค่ะ
ครับแล้วตำรวจเขาแจ้งว่าอะไรบ้างครับ
คือตอนนี้ของหนูแจ้งความไปในเรื่องของ การฉ้อโกงทรัพย์ แล้วก็เอกสารเกี่ยวกับที่เขาเอามาให้หนู ทางด้านการแข่งกีฬาน้องอะค่ะ
ครับเห็นบอกมีเบาะแสว่าทางด้านผู้ก่อเหตุเนี่ยปลอมแปลงเอกสาร
ค่ะ
คือเปลี่ยนเรื่องของรุ่นอายุอย่างนี้ถูกต้องไหมฮะ จากอายุหนึ่งไปเป็นอีกอายุหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เราได้นำหลักฐานนี้ส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ให้แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะคุณการมณีคะวันที่มาเซ็นเอกสารหรือว่าเซ็นสัญญากันที่บ้านเขาให้เราเซ็นกี่ใบแล้วมันเป็นเอกสารอะไรบ้างคะ
มันเป็นเอกสารแบบฟอร์มขอรับทุน การศึกษาของนักกีฬาสมาคมกีฬาแห่งจังหวัด ค่ะ
อืมฮะ
มันเป็นแบบฟอร์มอะไรค่ะ
ค่ะแล้วเขามีการขอเอกสารส่วนตัวของเราไปด้วยไหมคะ
ตอนนั้นยังไม่ขอค่ะ แล้วก็ ให้มีการเซ็นค้ำกันให้แม่เซ็นแล้วก็ให้พี่สาวเซ็นค่ะสามคนเซ็นค้ำ
ครับ
ค้ำนี่คือค้ำประกันเรื่องอะไรคะ
ในแบบฟอร์มอะค่ะ แกบอกให้มีคนเซ็นค้ำอะค่ะ มันจะเป็นแบบฟอร์มมาเลยค่ะ
ครับ
มีเขียนบนหูว่าเป็นเงินกู้หรืออะไรด้วยหรือไม่คะ
มันเขียนเรื่องว่าขอรับทุนการศึกษาค่ะเรียนผู้ว่าการ กีฬาแห่งประเทศไทยวงเล็บผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติค่ะ
อืม
ค่ะ
ฮะเอ๊ะคุณแม่ครับ ตามรายงานเนี่ยคือบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเขาได้ยินวันที่คุณแม่จ่ายเงินไป23,000 บาทว่าโค้ชคนนี้หรือว่าครูคนนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องเงิน30,000 บาทอะไรสักอย่างเหรอครับ
ค่ะ
ฮะคร่าวๆเขาว่ายังไงนะฮะ
ค่ะ
วันที่ว่าเขามารับเงิน23,000 บาทนี่นะครับ
พอดีว่าหนูอยู่ในบ้านแล้วก็แฟนหนูออกไปอยู่ข้างนอกบ้านแล้วแกก็ออกไปโทรศัพท์อยู่นอกบ้านอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ครับ
แล้วก็แฟนได้ยิน
เอ๊ะ ฮะ
ค่ะ
คุณแม่ฮะตอนนี้เราได้เบาะแสมาว่าสามีของครูคนนี้นี่คือว่าเป็นตำรวจเหรอฮะ
ค่ะ
แล้วเขามีการมาข่มขู่อะไรบ้างไหมครับ
อ๋อ ไม่อะค่ะ
คุณแม่คะเขามีการข่มขู่ด้วยไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่ะ
ค่ะแล้วล่าสุดเราสามารถติดต่อกับเขาได้ตอนไหนคะ
อืม
ไม่หนูไม่ติดต่อตั้งนานแล้วค่ะตั้งแต่หนูสืบเจอว่าเป็นข้อมูล ทำข้อมูลให้หนูมาเป็นแบบแบบนี้ค่ะแล้วก็หนูเคยคุยกับแกครั้งนึงแล้วแกก็ อ้างบอกว่าก็ต้องพาให้อาจารย์มาเดินเรื่องกับทุกคนที่บ้านนะคะ
ครับ
แล้วหนูก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูก็ดำเนินการของหนูค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นหนูก็ไม่ติดต่อกับแกค่ะ
ครับ ครับ
ได้ข่าวว่ามีผู้ปกครองในพื้นที่ภาคใต้หลายคนถูกหลอกในลักษณะแบบนี้มีการจับกลุ่มเพื่อพูดคุยกันหรือยังคะ
หนูสืบจากที่เคยโดนนะคะแล้วแกก็บอกว่าเนี่ยค่ะก็มีเหมือนเคสของที่อบต.กรุงเนี่ยนะคะก็เคสนึงก็ประมาณ100,000หรือ200,000เนี่ยค่ะแล้วก็เขาส่งมาหนูขอดูข้อมูลนะคะเพื่อจะบอกว่ามันเป็นความจริงไหม
ครับครับ
หนูก็เช็คข้อมูลก่อนค่ะแล้วก็สืบเข้าไปในสมาคมแล้วก็สืบเรื่องมาเรื่อยๆค่ะ
ครับคุณแม่ครับ
ในชมรม ค่ะ
คุณแม่ฮะอยู่คุณแม่ลองตอบสั้นๆก็ได้ฮะว่ากลัวหรือไม่กลัวนะฮะผมจะถามว่ามีผู้มีอิทธิพลหรือว่าคนใหญ่คนโตเนี่ยเข้าไปพูดอะไรกับคุณแม่หรือเปล่า คุณแม่ตอบสั้นๆก็ได้ฮะกลัวหรือไม่กลัวฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้คุยกันนอกรอบนอกจากนี้ด้วยนะครับเพราะเราได้เบาะแสอะไรบางอย่างมาด้วยฮะกลัวไหมฮะ
ไอ้ตัวนี้ก็ มันถ้าคุยนอกรอบก็
เออพอเข้าใจ
ได้ค่ะถ้าคุยแบบนี้หนูไม่ได้หนูก็เสี่ยงเหมือนกันแต่อยู่บ้าน
ฮะ
ค่ะ
หนูไม่มีใครค่ะมีอย่างสองสามคนแม่ลูกมันอยู่มีที่เตี๋ยวด้วย
อืม ครับครับนี่พอเข้าใจได้นะว่าคุณแม่รู้สึกยังไงนะเดี๋ยวนอกรอบตรงนี้เราคุยกันต่างหากด้วยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตถามทนายความคุณแม่ที่ฟังอยู่ในสายจะได้รู้สึกสบายใจด้วยพอดิฉันฟังแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจหลายประเด็นเหมือนกันอันแรกก่อนเลยเรื่องของเอกสารผู้
อืม
อือฮึ
ปกครองเขาอ้างว่ามีการเซ็นไปแต่ที่อ่านเนี่ยมันเขียนว่ามีการค้ำประกันกันให้คำว่าค้ำประกันมันควรจะเป็นเงินกู้เหรอคะอาจารย์
อือฮึ ก็อาจจะเป็นหลายอย่างนะครับค้ำประกันนี่เป็นค้ำประกันในเรื่องของการกู้ยืมเงินหรือค้ำประกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นอะไรประมาณนั้นนะก็เป็นไปได้ทั้งนั้น
แบบนี้เซ็นไปแล้วเราจะเกิดความเสียหายอะไรด้วยไหมคะ
ก็จริงๆมันอยู่ที่เจตนานะครับเพราะวันนี้ผมเชื่อว่าการที่ไปแจ้งความไว้เป็นการแสดงเจตนาอย่างหนึ่งว่าในการทำนิติกรรมครั้งนั้นน่ะไม่ได้ด้วยใจสมัครซึ่งหลักในการทำนิติกรรมคือต้องมีใจสมัครแล้วมุ่งประสงค์ต่อผลเพราะฉะนั้นในวันนั้นน่ะถ้ามีความเข้าใจว่าเป็นการทำนิติกรรมหรือการลงลายมือชื่อเพื่อเป็นการขอทุนนู่นนี่นั่นแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ตรงนี้เป็นข้อต่อสู้ได้ในคดีแพ่งครับ
ครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็เชื่อว่าพนักงานสอบสวนท่านคงบันทึกส่วนนี้ไว้แล้วมันก็เป็นประโยชน์
ครับแล้วมันช้าไปไหมฮะทนายครับเพราะว่าคุณแม่เนี่ยบอกเราเมื่อสักครู่นี้ว่าเขาไปแจ้งความเมื่อวันที่20ที่ผ่านมา
ครับ
แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยคือว่าตำรวจคือยังไม่มีการออกหมายเรียกใดๆเลย
วันที่ 20ผม คงจะตอบแทนพนักงานสอบสวนไม่ได้แต่เชื่อว่าการที่เราแจ้งความแล้วเนี่ยมันก็เป็นหลักฐานในการแจ้งความไว้แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็พนักงานสอบสวนท่านก็คงรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินการเข้าใจว่าอย่างกรณีแบบนี้พอเป็นการฉ้อโกงเนี่ย
ครับ
คือสิ่งที่จะรวบรวมพยานหลักฐานไม่ใช่เฉพาะตัวผู้เสียหายว่าฉันถูกฉ้อโกงเพราะว่าเรื่องนี้มีเกี่ยวข้องกับด้วยการอ้างถึง
อืม
กลุ่มหรือบุคคลหนึ่งหรือสมาคมหนึ่งเพราะฉะนั้นเชื่อว่าพนักงานสอบสวนท่านคงต้อง สอบสวนหรือว่าขอข้อมูลจากสมาคมหรือผู้ที่ถูกอ้างถึงว่ามีการมอบหมายอำนาจมอบอำนาจให้ทำงั้นจริงหรือไม่เพื่อจะได้ครบองค์ประกอบในการที่เป็นฉ้อโกงใช้ข้อเป็นเท็จ
ครับ ครับ
หลักฐานที่เป็นเท็จหรือว่าไม่ได้มีการมอบหมายหรือว่าไม่ได้มีการโครงการอย่างนี้จริงผมเชื่อว่าพนักงานสอบสวนท่านคงใช้เวลาในการสอบถามจากบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
เพื่อให้ครบองค์ประกอบความผิดทางกฎหมายเรื่องฉ้อโกง
ฮะ
ค่ะอาจารย์ทัศนัยเบื้องต้นดิฉันเพิ่งคุยโทรศัพท์กับทางร้อยเวรที่รับเรื่องนี้ที่สภ.ทุ่งใหญ่
ครับ
ทราบว่าติดเชื้อโควิด -19 อยู่แล้วก็ยังไม่สามารถดำเนินการคดีนี้ได้แต่ระหว่างนี้คุณแม่เองก็ร้อนใจประชาชนหลายคนเองก็ร้อนใจเขาไม่มีการส่งมอบงานให้กับตำรวจท่านอื่นทำเหรอหรือว่านโยบายคือห้ามคะ
อือฮึ ก็คงท่านผู้บัญชาหรือท่านผู้กำกับท่านยงไม่ทราบเรื่องนะถ้าท่านทราบท่านคงจะมอบหมายให้พนักงานสอบสวนท่านอื่นทำได้
ทำแทนกันได้
อืม
ก็คงต้องเรียน
ไม่จำเป็นต้องรอ
ท่านพนักงานท่านผู้กำกับ
ค่ะ
ครับ
สถานีนั้นนะครับว่ามันมีเหตุที่เกิดขึ้นก็ขอให้ท่านมอบหมายให้พนักงานสอบสวนท่านอื่นดำเนินการ
ฮะ
ก็น่าจะเป็นไปได้ครับ
เดี๋ยวกลับไปคุยกับคุณแม่ต่อนะฮะคุณแม่ฮะณตอนนี้เนี่ยท่านนายกก็ฟังอยู่ แล้วก็ท่านเนี่ยมีเบาะแสพอสมควรผมต้องบอกอย่างนี้นะฮะคุณแม่เนี่ยอยากจะสื่อสารอะไรกับท่านไหมครับในเรื่องของการกีฬาของลูกทุกวันนี้ครับหรืออยากจะถามท่านทนายความอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ไม่อะค่ะพี่
ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วคุณแม่อยากจะสื่อสารอะไรถึงท่านไหมครับเพราะว่าอาจจะต้องเดินทางมาเจอท่านด้วย
เอ๊ะ
ขอบคุณที่ว่าให้โอกาสหนูแล้วก็ เมตตาหนูในเรื่องแบบนี้ค่ะพอดีว่า หนูให้ลูกด้วยความเต็มใจแต่ว่าเขามาทำหนูแบบนี้คือ มันเสียความรู้สึกอะค่ะแล้วก็ สงสารแม่ซึ่งหนูเป็นคนยืมตังค์แม่มา รับประกันแม่ว่าจะคืนเขาภายใน2 อาทิตย์
ค่ะ
อืม
แล้วก็แม่หนูทุกคืนหนูที่ว่าต้องเอาตังค์แม่ไปใช้ให้เขาอะค่ะ
อืม
อืม คุณการมณีคะเห็นได้ข่าวมาว่านอกจากจะยืมตังคุณแม่มาแล้วเพื่อที่จะมาจ่ายเป็นค่าเล่าเรียนแล้วยังต้องทำงานอย่างหนักด้วยออกไปทั้งกรีดยางไปขายผัดหมี่ที่ตลาดนัดและที่สำคัญไปกู้เงินนอกระบบมาด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เงินนอกระบบเราจะมีวิธีการจัดการยังไงคะ
อืม
หนูก็เอาจากการขายมีหรือว่าจากสวนยางไปให้เขาค่ะ
เงินพอไหมคะคุณการมณี
ก็ไม่พอค่ะมัน เหมือนเวลาเขาบีบเราแบบต้องเอาไว้ได้ในเวลานั้นคือตอนนั้นเลยอะค่ะหนู ไม่มีหนูก็ต้องยืมเขาไม่อยาก
ครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณกามณีโดนข่มขู่ก็แจ้งทางรายการสถานีประชาชนมานะฮะทางเราเนี่ยยินดีให้ความช่วยเหลือแต่วันนี้เดี๋ยวถามท่านนายกนิดนึงฮะ
ครับ
หลังจากที่ฟังเรื่องราวของคุณกามณีไปแล้วเงินก็ต้องไปยืม
ค่ะ
คุณแม่หรือคุณยาย
ครับ
คุณยายถึงขั้นว่าต้องมานับเหรียญเพื่อที่จะส่งหลานให้ไปศึกษาต่อ
ครับ ครับครับ ครับ
พอจะที่ช่วยพวกเขายังไงได้บ้างเนี่ยครับครอบครัวนี้ฮะ
ครับคือก่อนอื่นก็ต้องเรียนว่า รู้สึกเห็นใจมากเลยนะครับเพราะว่าคือพ่อแม่ทุกคนนะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เพื่อลูกนะแล้วในกรณีอย่างนี้นะถ้าลูกได้มีโอกาส
อืม
เข้าทีมชาติติดทีมชาติไปแข่งในต่างประเทศอะไรต่างๆนานาพวกนี้มันก็เบิกทางไปในหลายๆอย่างด้วยกันได้อาจจะได้ และได้ทุนการศึกษาไปเรียนต่อในโรงเรียนไปแข่งต่างชาติชนะก็ได้เงินเป็น แสนๆนะเพราะฉะนั้นพ่อแม่ทุกคนก็อยากจะสนับสนุนลูกนะครับก็จริงแล้วก็รู้สึกเห็นใจแล้วก็ ที่มีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นนะฮะสำหรับทางสมาคมเองก็มีนัดกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับก็อยากจะคุยกับทางคุณการมณีใน รายละเอียดอีกทีหนึ่งว่า
ค่ะ
อืม
จะช่วยอะไรได้บ้างนะครับก็แต่จะช่วย ให้มากที่สุดเท่าที่จะช่วยได้จริงๆนะ
ครับ
ค่ะ
ครับคือว่าแน่นอนคือจะเอาลูกมาเข้าทีมชาติแล้วมันทำไม่ได้หรอกนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในความเป็นจริงเพราะนั้นเราก็มีหลักมีเกณฑ์ของเรานะฮะไม่ใช่ว่าจะรับนักกีฬาเข้ามา
เข้าใจค่ะ
โดยไม่ผ่านขั้นตอนแต่ว่า เดี๋ยวก็จะผมอยากจะหารือกับทาง คณะกรรมการสมาคมเราเหมือนกันว่าจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับหรืออาจจะช่วยส่งเสริมเรื่องการเรียนเทควันโดต่อไปให้กับลูกให้กับนักกีฬานะฮะว่าเพื่อจะได้เปิดโอกาสให้เขาได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองแล้วก็
ค่ะ
อืม
วันข้างหน้าอาจจะติดทีมชาติได้
คุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นก็รอดูอยู่ด้วยรอฟังคำตอบอยู่ด้วยเหมือนกันเผื่อว่ามีลูกที่ชื่นชอบในการเรียนเทควันโดแต่ไม่มีทุนการศึกษา
ครับ ใช่ ครับ ครับ ครับ
มีแนะนำไหมคะว่าทุนการศึกษาเนี่ยต้องเริ่มต้นยังไงบ้างคะ
พูดถึงทุนการศึกษาสำหรับกีฬา
ค่ะ
เทควันโดจริงๆแล้ว การเรียนเทควันโดเนี่ย ไม่ได้มีทุนการศึกษาเฉพาะให้หรอกนะครับ
อือฮึ
อืม
ส่วนมากถ้าเข้าตามโรงเรียนเขาก็จะมีสอนให้นะฮะบางทีก็เป็นการเรียนในโรงเรียนเขามีเหมือนกับว่าเล่นกีฬาก็เลือกได้ว่าจะเรียนเทควันโดเพราะเดี๋ยวนี้เทควันโดแพร่หลายเยอะนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ไปเรียนตามสโมสรซึ่ง
ค่ะ
ก็มีค่าเล่าเรียน
ครับ
นะซึ่งในแต่ละสโมสรก็จะต่างกันไปครับ
ครับหากว่าทางด้านผู้ก่อเหตุดูอยู่นะ
ครับ
ผมถามท่านนายกสมาคมนิดนึงฮะ ตามข้อมูลที่เรามีอยู่ณตอนนี้ฮะ
ครับ ครับครับ
การที่จะไปแจ้งข้อกล่าวหาไปแจ้งตำรวจฮะมันมีประเด็นอะไรที่เราให้ความสำคัญบ้างไหมครับ
ครับ คือ ผู้ที่ก่อเหตุนะครับแล้วก็ทำร้าย คุณการมณีแล้วก็ครอบครัวแบบนี้เนี่ยนะครับสิ่งแรกก็ถ้าดูอยู่ฟังอยู่ก็อยากจะให้แก้ไขโดยที่ว่าเอาเงินไปคืนเขาเสียนะครับอย่างน้อยก็เริ่มจากตรงนั้นก่อน
อืม
นะฮะ สิ่งที่ได้ทำไปก็ แก้ไขซะนะครับ
ค่ะ
สำหรับทางสมาคมถ้าเผื่อว่าพรุ่งนี้ก็จะคุยกับทางฝ่ายกฎหมายนะฮะเราก็จะต้องดำเนินการ ทางกฎหมายอย่างถึงที่สุดนะครับเพราะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าเอาชื่อสมาคมไปอ้างก็เสียหายนะครับอยากจะเติมไปด้วยว่าอีกหน่วยงานหนึ่งที่ถูกอ้างชื่อคือสมาคมกีฬาจังหวัด
ครับ โอ
นะครับ
้
นครศรีธรรมราชค่ะ
ใช่ครับซึ่ง หน่วยงานนั้นก็ควรที่จะ เข้ามาศึกษาแล้วก็แน่นอนดำเนินคดีด้วยเพราะอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับใกล้
ครับ
เหตุเกิดนะฮะใกล้ที่เกิดเหตุครับก็ควรที่จะดำเนิน การทางกฎหมายด้วยไม่ทราบว่าทางอาจารย์เห็นด้วยไหมฮะ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะครับว่า
ผู้ที่เกี่ยวข้องหรือโดนแอบอ้างนะครับ
ก็อยากจะฝากถึงผู้ที่กระทำนะครับว่าจริงๆแล้วมันกระทบกับหลายส่วนทั้งผู้เสียหายตรงทางการมณีเองสมาคมเองก็เป็นผู้เสียหายได้ในคดีอาญาในบางเรื่อง
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารหรือว่าเรื่องอะไรที่กล่าวอ้างถึงเพราะฉะนั้นผมก็มองเห็นด้วยกับท่านนายกนะครับเข้ามาอย่างน้อยเริ่มต้นจากการเยียวยา
อืม ใช่
ในเรื่องสตางค์ที่เอามาแล้วก็มาว่ากันต่อในเรื่องอื่นนะครับ
อืมครับ ครับครับ ครับ
ค่ะอาจารย์ทัศนัยคะแบบนี้ค่ะคือดิฉันได้ข่าวแว่วๆมาจากในพื้นที่
อือฮึ
ว่าผู้ปกครองบางคนเนี่ยถูกให้จ่ายเงินในลักษณะแบบนี้แต่ครูสอนเทควันโดคนนี้มีการเรียกค่ะและก็เจรจาขอให้เงินคืนบางส่วนและบอกว่าอย่าจะเอาเรื่อง
อือฮึ อือฮึ
อย่าเอาเรื่องอีกต่อไปแบบนี้สามารถทำได้ไหมคะ
อือฮึ จริงๆแล้วในความผิดทางอาญานะครับเมื่อครบองค์ประกอบความผิดเขาเรียกว่าความผิดสำเร็จ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นว่าความผิดสำเร็จนะคือเป็นสำเร็จก็คือมันต้องมีความผิดละดำเนิน
ถึงแม้คืนเงินก็ยังต้อง
การคืนเงินเป็นเรื่องการบรรเทา
ครับ
อืม
โทษบรรเทาความเสียหายหรือการเยียวยาแต่ความผิดสำเร็จไปแล้วก็คือมันก็ต้องดำเนินกระบวนการไปตามนั้นไปพิสูจน์อีกทีว่าถูกหรือผิดจริงหรือไม่
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าในสิทธิ์ในการดำเนินคดีนั้นมันเกิดขึ้นแล้ว
ผู้ปกครองจะต้องมีกี่คนถึงจะเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนค่ะ
ฮะ
ฉ้อโกงประชาชนเมื่อก่อนนับจำนวนคนจำนวนคดีปัจจุบันเนี่ยเขาดูตรงที่มีเจตนาแพร่หลายให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจถึงข้อความเป็นเท็จนั้นไหมหรือเจตนาทุจริตนั้นไหมซึ่งวิธีการแบบนี้ในการที่ประกาศโดยทั่วไปว่า
ค่ะ
มีโอกาสที่จะได้รับการคัดเลือกเข้าไปอยู่ในสมาคมเพื่อนู่นนี่นั่นมีเจตนาเพื่อให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจเพราะนั้นก็น่าจะเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนได้ครับ
ค่ะ
ครับคุณแม่กามณีสบายใจขึ้นไหมครับ
ค่ะ
ครับสบายใจขึ้นนะฮะไม่เป็นไรตรงไหนที่ยังไม่สามารถพูดออกมาทางสื่อได้ฮะเดี๋ยวนอกรอบฮะแจ้งให้ทางท่านนายกเนี่ยได้ทราบและจะได้หาหนทางในการแก้ไขต่อไปนะฮะคุณแม่ฮะในเบื้องต้นสบายใจแบบนี้ก่อนขอได้เจอท่านนายกก่อนนะฮะส่วนมีเรื่องอะไรที่ว่ามีการข่มขู่ก็แจ้งพวกเรามาแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณฮะผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรนะครับท่านเป็นนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยนะครับขอบคุณอาจารย์ทัศนัยชัยแขวงอุปนายกฝ่ายต่างประเทศสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์และก็ขอบคุณนะฮะคุณแม่กามณีชำนาญกิจนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้คงตามกันต่อไปด้วยนะฮะขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
อือฮึ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ท่านนายกมากนะครับ
ครับ